ติดไฟรอบรถ
อันนี้ผมแม่นเวทีหมอลำเด้อรถรถครับรถรถอะไรครับ
รถ
บ่แม่นหมอลำ เวทีสาวน้อย นี่นี่เลย รถสไลด์
รถสไลด์ค่ะ รถสไลด์
ไปเรียนนี่ เขาเนี่ยเบิ่งหมอลำบ่แม่นเลย
แต่หมอลำ อั่น เต้นเทิงร้านก็ได้เดะเนาะ อั่นเวลานั้น
ไอ้เดี๋ยว ติดไฟใส่ให้น่ะเป็นเวทีข้างหลังอ่ะมินิคอนเสิร์ต
อืม
มีตู้ลำโพงได้สองตู้
อืม ได้อยู่เดะเนาะ
ว้ายกันละหานหมอลำซิ่ง
ร้านหมอลำซิ่ง
แกได้แค่ยังขึ้นอยู่
<chuckles>
อันนี้ว่าให้ต้องเรียกสูงต่ำ เอ้ย
เนี่ยค่ะ
เฮ็ดแบบดีขึ้นก็ได้
เนี่ยค่ะ
มีทุกรูปแบบ เฮ็ดแบบไปที่เขา ที่จะไปส่องของสูงๆอีกนะ เป็นบันไดไฮดรอลิกที่ลอยนะ
ค่ะ
เออเดี๋ยวเตรียมตัวอยู่ไปหาหมอลำละ
สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ
ตู้เรียก
ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง พ่อรุด พ่อ พ่อลุงสตาร์ทรถ เพื่อ
อุ่นเครื่องครับมันหนาวอยากมันเรียนบ่วะ
อุ่นเครื่อง อุ่นเครื่อง
เออรถมันมันห่างหลายต้องอุ่นเครื่อง
อุ่นเครื่อง จะเดินทางต่อนะคะ
รถเก่าอาศัยอันเรียกกันขึ้นว่าได้ไฟระยิบระยับนะ
ค่ะ
เอาโซ่ไฟนะรถเก่าเขาก็เลยโซ่ความงาม
อั่น เว เว เวลา อั่น มีด่านมีหยังจั่งซี้นะ
นะเขามีด่านเขากับแหกด่านเลยแล้วรถเขาห่าง เขาไปจอดเพิ่นจับเลยเนี่ย เพิ่นก็เพิ่นสงสัยเพิ่นก็นำคนเองเหรอ
คันนี้ขี่ ขี่เข้ากรุงเทพได้บ่
โอ้ยเกือบหมดแต่ทุกจักหมดสิบเขา
บ่
คนรถคนกว้างเอาไว้พร้อม
อืม ค่ะ ค่ะ
เพิ่น เอาไปสองเที่ยวแล้วแต่รู้จักหมอชิดสอง
จ้ะ
จะนี่กัน เห็นรถมาพอไหมเที่ยวนึง ไปกินเขาไปกินเขาน้ำกันแล้ว คนรถเมื่อมาไอ้บุรีรัมย์คือเขา
เจ้า เจ้าเบิ่งแหน่ อั่น จักแม่นบักโด้เนาะ
เดี๋ยว
บักโด้มันรู้ว่าเจ้าสิเดินทาง
เดี๋ยวซ้อนมาพ้นอะไรรถ มาหมอที่เขา
ไอ้โด้
เขาไม่คือทางด่วนเขา
นั่นแสดงอีกแล้ว เมื่อกี้นั่งเจ้าคออยู่เนี่ย
เขาไปขึ้นข้องข้องไอ้ด้านถนนเสือเลยนะ
มันรู้ว่าพ่อลุงสิเดินทางค่ะ
เดี๋ยวไว้ว่ามันลอยขึ้นทั้งไหมวะดิ โอ้เหมือนหลายคน โอ้ยกาแฟใส่น้ำผึ้งให้แต่ว่ามันเหมือนกัน เจ้าเร็วจังเลยดอกเว้ย บ่เหมือนท้อง
กาแฟ กาแฟ มากินกาแฟก่อนค่ะ
โอ้ยหวานน้ำลำอยู่ จำปื้อๆอยู่ เอาเจ้าบ่ไปน้ำข่อยบ่
บ่ได้ไป
โอ้ย มาส่งตัว
<chuckles>
เอาไป
อันนี้อันนี้เดินทางไปไสต่อคะ
ไปอำเภอสตึกบุรีรัมย์
ไปสตึกบุรีรัมย์
ไปแหล่งกบดานพ่อลุงครับ
ค่ะ กะว่าฮอดพู้นประมาณจักทุ่ม
ก็ตีไปประมาณสองชั่วโมงครึ่ง ไม่เกินสามชั่วโมง
ไม่เกินสามชั่วโมงเนาะ จักกิโลล่ะ ประมาณ
ประมาณจากกิโลน้องบาตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว อั่น เจ้าไปสตึก จะไปสตึก จะ จะไปเส้นรัตนะบ่
เนี่ย
เออ นั่นล่ะ
ประมาณประมาณประมาณก็ตีไปประมาณร้อยร้อยเจ็ดสิบเลยปะ ประมาณนี้ละเล่าๆเลย
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ
บอกว่าสองร้อยโลดอกว่าไก่ปันเลย
<chuckles>
อ่า
รถก็เริ่มน้อยแล้วล่ะ เนี่ยค่ะ
อืม บ่เกี่ยวเลยได้ทำอะไรเลย
จ้า เนี่ย บรรยากาศที่หลังบ้านก็ถ่ายให้ดู
อ่าก็มาเจอกันใหม่
ค่ะ พอซิมแบตไปละ
แค่ครับ เจ้านี่เขาเลยมาเรียนที่เราหน่อยละ
จ้า
เอา เดี๋ยวไปปล่อยบ่
บักโด โด
อ๋อ เจ้าไปหาเขาบ้าอีสาน โอ้ไปเรา
ข้าแต่นอนเสาอยู่เนี่ย
มากรวม
มันแสดง
แล้วเรานั่งนานเนี่ย
อืมข้าแต่นอนเสาเจ้าเอิ้นมันเบิ่ง
เยี่ยมหางเดียว โก้ ไปเลยดิ เอ๊ะ
เอ
กลับแล้ว
้
โอ้ยแต่มือ
ย
โมเมนลูกเอียงเนี่ยมาเตะมือเนี่ย
เออ เห็นบ่
โอ้แต่มือพันลูกเอียงเว้ย
<laughs>
ก่อนขึ้นเวทีบ่ แต่มือ
เพิ่นว่าแต่เจ้าสิบ่เอิ้นเพิ่นน่ะ
คือ นี่คือความรู้สึกไอ้โด เวลาเราจะจากกัน
<laughs>
ทำตาแต่ได้โด
ทำท่าแสดงเป็นนะ
เออ
โด คือทำตาเนี่ย
เอฟ ซี เห็นน่ะ
มาอีกอยู่ดอกเอ้ยทำเป็นไร
ยิ้มแล้ว
ไปเห็นงานแล้วเนาะ
ให้แม่
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาให้ให้
ให้
ให้ก่อนให้ก่อน
โด
ให้
ให้ดูนี่
ให้
โดไปเบิ่งติ๊กต็อกบ่ลูกไอ้โดมันสิหัว
ไป
เอ
รอโดอะ
ให้เลยให้เลย
อ
กอดลุกขึ้นมากอดลุกขึ้นมากอด
ว้าย
<laughs>
ลุกขึ้นมากอดเลย
อากาศจะฉี่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงรถ
ลุกไปกอด ไปกอดพ่อลุงเลย
อากาศจะฉี่ได้ยินเสียงรถ
กอดเลยกอดไว้กอดไว้
เศร้า เศร้าไง
กอดกอดขา กอดขาไว้
เออเออ
กอดขาพ่อลุงไว้กอดไว้เลย
อากาศจะฉี่ได้ยินเสียงรถ นอน
กอดไว้ไปกอด
นอนเสา
ไปกอดไปพูดไปละไปละ
เกิด
<laughs> วนประวันเหรอ
เร็วๆไปพูด
เดี๋ยวเอากันเด้อ เดี๋ยวเอาเอิญเอามาเด้อมาสิให้ยังลูกไป
ไป ไปเอา
มาให้น้ำกรดไปแล้วพ่อลุงไปแล้วค่ะ
ไป ไป
เออ
ออกเดินทางไปทางอำเภอสตึกบุรีรัมย์นะคะ
ไปละ บายบายเดินทางปลอดภัย พูดไปละ
เนี่ย
แล้วลุกขึ้นมา
แม่ติดไฟรอบรถ รถสไลด์ค่ะ รถสไลด์ เป็นเวทีหมอลำซิ่งก็ได้เลาว่า พ่อรักอีหล่าน้อยเนาะ เดินทางปลอดภัยค่ะ จั่งซี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ <laughs> นี่ล่ะค่ะ ถึงลูก ลูกสาวบ่อยู่ก็ช่างก็เป็นจั่งซี้ล่ะ พ่อรัก พ่อรักแม่รักทุกคน ผ่านไปทางนั้นก็แวะไปดูบ้านลูกสาว แวะไปเล่นกับทีมหลังบ้าน ให้กำลังใจทีมหลังบ้านค่ะ เสียงผู้ใดน้อนี่ พ้อกันใหม่คลิปหน้า เด็ก เด็ก เด็กที่ไหน เด็กน้อย เปลี่ยนเสื้อให้เมื่อกี้ค่ะ เปลี่ยนเสื้อให้เมื่อกี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ใส่เสื้อนอนและไอ้หมู สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ป้านางนำค่ะ ให้กำลังใจทีมหลังบ้านด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อน บ่ข้ามโฆษณาเด้อค่ะ เบิ่งโฆษณาให้นำ มื้อนี้หล้าเล่นอยู่ข้างวัดบางปิ่ง สมุทรสาครค่ะ จัดการเก็บนั่นเก็บนี่ เมี้ยนนั่นเมี้ยนนี่แหละ เด็กน้อยนอน จัดที่นอนให้หมูน้อย พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ เบิ่งโฆษณาให้นำนะคะ สวัสดีค่ะ